สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับเกม NARAKA BLADEPOINT เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆชาวเกมเมอร์พลาดเป็นอย่างมาก ตัวเกม NARAKA BLADEPOINT นะครับ เป็นเกมแนว Battle Royale ที่ถ้าฟังดูแล้วแบบโอ้มันก็เกลื่อนตลาดไปหมดอะมันก็มีหลายเกมอยู่แล้ว แต่ทว่า NARAKA BLADEPOINT ไม่ได้มาในรูปแบบเดิมๆ ตัวเกมจะมาในธีมจอมยุทธ์นะครับที่จะไม่มีปืน M4 ปืน sniper รูปแบบการเล่นที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาของแต่งปืน หรืออะไรก็ตามที่มันน่าเบื่อสุดๆไปเลยสำหรับเกมแนว Battle Royale ที่มีอยู่ในตลาดมากมาย และการเล่นมันก็ซ้ำซากจำเจ แต่ในขณะเดียวกัน NARAKA BLADEPOINT นั้นตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการอะไรใหม่ๆ ถึงจะไม่มีการใช้ sniper ยิงกันข้ามเขาปาระเบิดเผากระท่อม แต่ความมันเหล่านั้นก็ถูกแทนที่ด้วยอะไรใหม่ๆ อย่างการ combo กับอาวุธต่างๆ มากมายที่มีอยู่ในตัวเกม naraka แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะตีตีหวดหวดฟาดฟาดฟันฟันไปซะอย่างนั้นได้เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมันก็จะมีการกะจังหวะเคาน์เตอร์ การทำ combo การกด skill ค้าง ตีค้างเอาไว้กดคลิกตีธรรมดา หรือแม้แต่กระทั่งการกดปุ่มพร้อมกันเพื่อให้มันสามารถที่จะบล็อกการโจมตีของอีกฝั่ง และปลดอาวุธของอีกฝั่งได้ การจับจังหวะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญหลักๆ ในการเอาชนะในเกมนี้นะครับ
ในตัวเกมนะครับเราสามารถที่จะ add เพื่อนแล้วก็ชวนเข้ามาเล่นเป็นปาร์ตี้เดียวกันเนี่ยได้สูงสุดถึง 3 คนสำหรับโหมดการเล่นนะครับก็จะมีให้เราตั้งแต่โหมดฝึกซ้อมนะครับจนไปถึงโหมดการเล่นหลักๆ ที่แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือ Quick Match Quick Match เนี่ยนะครับจะเป็นโหมดที่มันไม่นับ rank เข้าไปเล่นกันสบายๆเล่นไปจบรอบก็เล่นใหม่ แต่อีกโหมดนึงเนี่ยก็คือจะเป็นโหมดที่นับ rank นะครับก็จะมีการจัดอันดับนะครับแต่แบบเป็นบรอนซ์เป็น silver เป็น gold ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆ แพ้ rank ตกอะไรประมาณนี้นะครับ ให้คนได้หัวร้อนเล่นกัน และอีกโหมดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งผมชอบมากๆก็คือ The Bloodbath นะครับสำหรับโหมด The Bloodbath เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนโหมดคล้ายๆ Free for All คล้ายๆ Deathmatch ซึ่งเราเข้าไปก็ฆ่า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 อย่างเดียวนับแต้มจากการฆ่าแล้วก็จบเป็นรอบๆไป ซึ่งในโหมด Bloodbath นะครับจะมีอาวุธให้เราเลือกใช้ทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวละครก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ในระหว่างเล่น ก็สามารถเข้าไปฝึกเข้าไปพัฒนา skill การหัดกด combo ต่างๆ นานาได้จากโหมดนี้ได้เลยนะครับ
มาถึงในส่วนของตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นหลายตัวเลยทีเดียว และในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นมี skill ที่แตกต่างกันบางตัวเน้น support บางตัวเน้นโจมตีทำให้การเล่นของเราเนี่ยยกระดับความมันได้ขึ้นไปอีก ตอบโจทย์คนรักสวยรักงามชอบ custom ตัวละคร ในเกม Naraka Bladepoint เปิดให้คนเนี่ยสามารถจัดแต่งหน้าตาศัลยกรรมตัวละครของเราเนี่ยได้แบบชนิดที่เรียกว่าละเอียดสุดๆ อยากจะให้มันเนรมิตเป็นตัวอะไรก็สามารถทำได้หมดเลย ถ้าฝีมือมันถึงอะนะนั่งแต่งเป็นวันก็ไม่พอผมบอกเลย สำหรับสายแฟชั่นที่ต้องบอกเลยว่า naraka จัดเต็มมามากๆ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้เล่นไปนานๆและเริ่มรู้สึกถูกใจ และอยากจะจัดแฟชั่นขึ้นมา ผมบอกเลยว่ามีหมดตูดมีดากแห้งมีกระเป๋าแห้งกันอย่างแน่นอน เพราะตัวเกมมี skin สวยๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น skin จากตัวละครชุดเสื้อผ้าต่างๆ หรือรวมไปถึง skin อาวุธต่างๆ มากมายที่มีหลากหลาย skin และยังมีหลายอาวุธอีกด้วย แม่งเอ้ยมีเท่าไหร่ก็หมด ผมบอกเลย และสำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ย แฟชั่นมันก็ได้แค่ความสวยงามเท่านั้น ไม่ได้มีแฟชั่นที่ทำให้เพิ่มเลือดเพิ่ม mana ทำให้กระเป๋าเยอะขึ้นวิ่งเร็วขึ้นหรือถึกขึ้นอะไรพวกนั้นไม่มีนะครับ ในเกม Naraka Bladepoint แฟชั่นเป็นเพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะครับ รีบตัดสินใจด่วนๆเลย เพราะว่าเจ้ามิโกะโนมโตะเอ้ยโยโตะฮิเมะนะครับ จะเป็นตัวละครสุด Exclusive สำหรับคนที่ Pre-order เท่านั้น เห็นว่ายืดระยะเวลาในการรับโยโตะฮิเมะจนถึงวันที่ 19 สิงหาคมนี้เท่านั้น ใครช้าอดเป็นเจ้าของน้องแน่นอน เอาเป็นว่าป้ายยากันมาขนาดนี้แล้วใครที่กำลังชั่งใจอยู่ก็รีบๆจัดละกันนะครับ ผมบอกเลยว่า 499 คุ้มค่ามากแน่นอน แล้วเจอกันในเกม NARAKA BLADEPOint ครับทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ